อ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Grand Theft Auto San Andreas เออไม่ใช่นะครับ เกมนี้มีเกม เอ่อ เป็นเกมที่มีชื่อว่า GTA KW นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมลอกเกม GTA San Andreas นะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะทำไว้โคตรเหมือนเลยครับ นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่คือ CJ นะครับ ใช่ครับ ทุกคนเห็นไม่ผิดนะ มันคือ CJ ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้นะครับ ถ้าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยนะ ก็จะมีบั๊กเล็กน้อยด้วยนะ อันนี้เหมือนจะติดบั๊กนะครับ ยิงไปเลย ยิงไปเลย ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้นะครับ เราเล่นแค่ให้เลือดเนี่ย ไม่ใช่เลือด หลอดสีแดงๆข้างมุมซ้ายบนนะครับ มันเต็มนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสีเทานะ ซึ่งตำรวจพวกนี้ตายง่ายมากเลย ไม่สนคนแล้วไม่ดันไปอย่างนั้นน่ะ ทำไมโดนยิงแล้วถอยหลังล่ะ วิ่งได้กระโดดได้ เฮ้ย หลบก่อน เฮ้ย ตกแมป ตกน้ำตาย ตำรวจตายหมด เออ เออ ล้มลงนอน ระเบิดให้หมด เออ เออ CJ เหรอ เฮ้ย CJ แกเป็น CJ ใช่ไหม
Hey, let me show you this.
เฮ้ย ชิบหายละ เออเอ้ย มันจะทำอะไรอะ
Fuck you, Buster.
อะไร CJ เหรอ CJ เหรอ CJ เห รอ
Do you know who I am, fool?
ชิบหายละ วิ่งหนี CJ
Look out!
ฆ่า CJ
You better run, motherfucker.
เฮ้ย CJ ชิบหายละ ชิบหายแล้ว
Look out! Look out!
เจเหรอ CJ เหรอ CJ เหรอ
Hey, let me show you this. Run, motherfucker.
เชี่ย CJ CJ ไม่ CJ
Look out!
CJ แกต้องตาย CJ
Do you know who I am, fool?
กลับมา โอเค
Look out!
CJ CJ ไม่ ติด ไม่ติดไม่
Hey, let me show you this.
ไม่ จะตายแล้ว CJ ก็ไม่รอด
Fuck you, Buster.
CJ ก็ CJ วะ เออ
Do you know who I am, fool?
Big Smoke Big Smoke อุกกาบาตเหรอ มันเกมอะไรวะเนี่ย เริ่มตั้งแต่แรกเลย อ่า มาแล้ว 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 CJ มาแล้ว เละเทะไปหมดเกมนี้
Fuck you, Buster.
แกเนี่ย ไอซีเจไอซีเจ
Hey, let me show you this.
ซีเจ ซีเจ ไอซีเจบัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอพวกตำรวจมันก็นะ ฆ่าซีเจก่อน ซีเจ ซีเจ bye bye ซีเจ ลาก่อน
Think I'm fat, huh?
ยังไงยังไง
I don't give a shit.
CJ คุยกับ CJ
Hey, let me show you this.
CJ ตัวจริง
It's gonna be a murder now, bitch.
ทำไรอ่ะ ปล่อยพลังเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ
You better run, motherfucker.
เฮ้ย ไม่นะ ลุกขึ้นมาเพื่อน
Sucker down, baby.
อย่าแพ้นะ
You should have kept your mouth shut.
ไอเชียซีเจ ไอซีเจ ยังไม่ตาย
What?
ยังไม่ตาย เอยอะไรวะเนี่ย ซีเจแกทำฉันเหรอ แกตาย
Huh?
ไม่
Fuck you, asshole.
เออ CJ ตัวจริงตายแล้ว เชดเค ผ่านภารกิจแล้วนะครับ จบเกมแล้ว โอเค ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีโหลดไม่สิ ผมจะลงคลิปวิธีโหลดด้วยเอาไหมนะครับ เดี๋ยวไว้ผมลงคลิปวิธีโหลดนะครับ ว่าเกมนี้มันโหลดยังไงนะครับ แต่คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่